สวัสดีครับผม สวัสดีกับ หนุ่มเมืองเลยไม่เคย channel ครับ วันนี้มาดู กิจกรรมยามเย็นครับผม ตะกร้อโรงงานครับผม พิเศษเสิร์ฟ แต้มนำสามหนึ่งครับผม หัวหน้าบอย ปาดลูกนี้เรียบร้อยครับผม หนึ่งสามหัวหน้าหมานเสิร์ฟ หัวหน้าแมว หน้าโซ่ปาดไปทีแตกไปครับ นายเอสโซชัยภูมิครับผม แต้มไหลครับ สามต่อเจ็ดครับ สี่ต่อเจ็ดครับครับผม หัวหน้าแมวเปิดไปครับ ห้าต่อเจ็ดครับผมแต้ม หน้าหมานเสิร์ฟ เจ็ดเท่าครับ เอาเจ็ดเท่าแล้วครับผม เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เก้าเจ็ดครับผมฝั่งนั้นตะนำแล้วนะครับ สองกับสองต่อสามคนครับ ลูกนี้มองเบาๆ เจ็ดเก้าครับ แปดเก้าครับผมแต้มครับ เก้าเสมอครับผม โอ้ลูกนี้ลองได้ครับ แก้ไปก่อนครับผม ตรงนี้ลองได้อีก แต่ตามไปเก็บไม่ได้ เก้าเท่าครับ สิบต่อเก้าครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับผม ลูกนี้ปาดออกไปเองครับผม เกมครับผมเกมสิบเอ็ด